สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเราอาจไม่รู้ตัว นั่นคือเทคโนโลยี IoT เทคโนโลยี IoT คืออะไรล่ะ เราไปดูกันเลย Internet of Things หมายถึงสิ่งจำนวนมากมายที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต หรือหมายถึงการเชื่อมโยงของอุปกรณ์อัจฉริยะ แล้วรู้หรือไม่อุปกรณ์ IoT ในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง หนึ่ง ระบบสั่งการผ่านสมาร์ทโฟน เป็นระบบ IoT ที่ถูกนำมาใช้กับการควบคุมสมาร์ทโฟน จะเห็นได้ในมือถือแทบทุกรุ่น สอง ระบบไฟอัจฉริยะ เป็นระบบ IoT ที่การทำงานของระบบไฟส่องสว่างภายในบ้าน การปรับแสงหรือสีไฟ รวมทั้งการตั้งเวลาเปิดปิด สาม ระบบควบคุมเครื่องปรับอากาศ เป็นระบบ IoT ที่สามารถสั่งงานเครื่องปรับอากาศได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางกลับถึงบ้าน สี่ ระบบสวิตช์ไฟอัจฉริยะ เป็นระบบ IoT ที่ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์แต่ละตัวลงไปในระบบไฟส่องสว่างตามจุดสำคัญของบ้าน ห้า ระบบเตือนภัยอัจฉริยะ เป็นระบบ IoT ที่จะทำการตรวจจับการทำงานต่างๆ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน หก ระบบสตาร์ทรถและควบคุมแบบไร้สาย เป็นระบบ IoT แบบใหม่ในธุรกิจยานยนต์ ที่เริ่มมีการจำหน่ายรถยนต์ที่รองรับระบบดังกล่าวออกมาใช้งานจริง เจ็ด ระบบรักษาความปลอดภัย แบบระบบ IoT เป็นการรักษาความปลอดภัยและทรัพย์สิน เช่น กล้องวงจรปิดแบบไร้สาย ต่อมาเรามาดูประโยชน์ของ IoT กัน ช่วยลดประสิทธิภาพในการทำงาน ไร้ข้อจำกัดด้านเวลาและสถานที่ ช่วยลดต้นทุนในหลาย ๆ ด้าน อำนวยความสะดวกและมีเวลาเหลือในการสร้างสรรค์นวัตกรรม รู้ถึงประโยชน์แล้ว ต่อไปเราต้องรู้ถึงความเสี่ยงของ IoT กัน เพราะว่าประโยชน์ใด ๆ ก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยง เพราะในทางตรงกันข้าม แฮกเกอร์หรือผู้ไม่หวังดีก็ทำงานเพื่อที่จะควบคุมหรือโจมตี ในช่องทางโหว่ของ IoT ที่มีอยู่ เมื่อเรารู้เกี่ยวกับ IoT แล้ว มาดูการประยุกต์ใช้งานต่างๆกัน หนึ่ง ระบบ Smart City หรือเรียกว่าเมืองแห่งอนาคต สอง ระบบ IoT เพื่อการเกษตร สามารถช่วยกำหนดเวลาที่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยวพืชผล สาม อุปกรณ์ติดตามเพื่อสุขภาพ ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายเพื่อสุขภาพและติดตามความก้าวหน้าของคุณได้ สี่ IoT เพื่อการบริการและท่องเที่ยว คือการนำ IoT มาใช้เป็นระบบอัตโนมัติในการปฏิสัมพันธ์ต่างๆกับลูกค้า ทั้งนี้การประยุกต์ iot ยังมีอีกมากมายและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆในอนาคต ขอยกตัวอย่างเพียงเท่านี้ค่ะ หลังจากที่รับชมมาทั้งหมดแล้ว พบว่า iot คืออุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่รอบตัว เชื่อมต่อเข้าด้วยกันผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนั่นเอง